ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ พบกับช่องสมาคมชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแบงค์ที่หลายๆช่อง ประกาศรับซื้อ แล้วก็หลายๆนักสะสมนิยมเก็บนะครับ เป็นแบงค์100 บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่คือแบงค์นี้ก็ไม่ใช่แบงค์ธรรมดานะครับ เป็นแบงค์ที่ระลึกหรือวาระนะครับ เป็นแบงค์วาระเป็นแบงค์ที่ระลึก ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลัง นี่ก็คือพระเทพ พระบรมรูปของพระเทพ เป็นแบงค์ที่ระลึกนะครับ แบงค์นี้ก็ตามที่ทางช่องของเราได้ติดตาม YouTube แต่ละช่องที่รีวิว บางช่องก็ประกาศรับซื้อ บางช่องก็แนะนำให้เก็บ เป็นแบงค์ที่มีราคาซื้อขายกัน ทางช่องของเราก็พบเจอก็เลยเก็บ พบเจอที่เซเว่นนะครับนำเหรียญไปแลกแบงค์ก็จำนวน 2,000 บาท ก็เจอแบงค์100 บาท แบงค์นี้ก็เลยเก็บมารีวิวให้ FC ได้รับชมสำหรับนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ FC ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนลนะครับ พบเจอแบบนี้นะครับก็แนะนำให้เก็บ ถึงจะไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย เก็บไว้ เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลัง ลูกหลานคนรุ่นหลังได้ดูนะครับ แบบนี้ก็เช่นกัน แบงค์20 เลข 0 5 ตัว นะครับเลขหน้าเป็นเลข 7เลขท้าย เป็นเลข 6ถ้าเลข 0 6 ตัวก็จะมีราคา นะครับแบบนี้ก็เก็บก่อนถ้าใครเจอเลขอะไรก็ช่างนะครับถ้าเจอก็เก็บก่อน นะครับ เลข 0หรือเลข 1เลข 2เลข 3เลข 4เลข 5เลข 6เลข 7เลข 8เลข 9นะครับถ้ามีลักษณะ เป็นเลขเดียวกัน5ตัว ก็เก็บ สะสมไว้ก่อน นะครับ ไม่มี โอกาสที่จะได้พบเจอง่าย ในลักษณะแบบนี้ ครับก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ